นี่เด็กผู้หญิงหรือว่าผู้ผู้ชายครับเนี่ย อ๋อผู้ชายสุขภาพร่างกายแข็งแข็งแรงดีนะครับ
โอเคนะครับ
นี่ลูกคนคนที่เท่า เท่าไหร่พี่
นี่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 อย่าอย่าเพิ่งวาง
คนแรกครับคนแรก
อ๋อคนแรกเลยนะนี่กำลังกำลังจะไปหาหมอหรือว่าไงครับ
ไปโรงพยาบาลครับไปโรงพยาบาล
อ๋อแต่ว่าไปไม่ไม่ถึงก็เลยไอ้นี่ใช่ไหม
ครับผมรถมันติดครับผม
อืม นี่ลูกคนคนแรกเลยนะ
ครับผมครับผม
ผู้ชายครับแข็งแรงดี บัตรผู้หญิงเหรอ
ญาติอยู่ไหนเอ่ยญาติ ขอบัตรคุณแม่หน่อย แม่แล้วบัตรฝากลูกอยู่ไหนเอ่ย บัตรฝากท้องอยู่ไหน บัตรฝากท้องมีไหม ลุงนี่เป็นเป็นวินวินแรกเลย
ครับเที่ยวแรกวิน
อ
เพิ่งออกืมาเที่ยวแรกเลย
ม แล้วเขามีอาการบอกกับคุณลุงว่ายังไงบ้างครับคนจะ
เขาบอกปวดท้องอย่าไปหาหมอ
อือฮึ
นี่มาคุยกับเมียเด็ก คนท้องในรถ
ครับ
เขาบอกเขาท้อง
อือฮึ
มันปวดหน่วงๆเหมือนจะ
กำลังจะออกแล้วว่างั้นเถอะ
กำลังจะเอา
อืมแล้วเราก็เลยมาจอดในปั๊ม
ก็ไปคลองหลวงคลองหลวงไม่รับ บอกไม่มีห้องผ่าตัดก็เลยไล่มาธรรมศาสตร์
อืมก็เลยให้มาที่ธรรมศาสตร์แทน
พอจะถึงคลองสามก็ ลุงออกแล้วเด็กร้องเลยออกมา
อ๋อ ออกออกมาแล้ว
ครับขอบคุณมากครับ
ครับผมขอบ